สวัสดีค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่าในชุมชนแห่งหนึ่งเนี่ยเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนเลยมีความเชื่อผิดๆเรื่องการปฐมพยาบาล และเป็นความเชื่อที่แบบอาจจะอันตรายถึงชีวิตได้เลย นี่ไม่ใช่เรื่องแต่งนะคะ แต่มันคือเรื่องจริงที่ทีมสาธารณสุขไปเจอมาที่บ้านหนองกระทุมจังหวัดชลบุรี วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าเขาไปเจอเรื่องนี้ได้ยังไง แล้วก็เออเขาแก้ไขมันยังไง
ครับผม คือมันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะ เพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากการสำรวจสุขภาพชุมชนแบบปกติเลยครับ ทีมงานจากวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรเนี่ยเขาก็ลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูล เพื่อที่จะทำโครงการพัฒนาสุขภาพให้มันตรงกับความต้องการของชาวบ้านจริงๆ
อ๋อค่ะ
ซึ่งข้อมูลเบื้องต้นที่ได้มาก็คือ ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นวัยทำงาน อาชีพรับจ้างทั่วไป แล้วก็มี มีเครือข่ายอสมที่เข้มแข็งมากๆ เป็นกลไกสำคัญของชุมชนเลยครับ
งั้นในช่วงแรก ๆ เนี่ยข้อมูลสุขภาพที่เจอก็คงเป็นอะไรที่คาดเดาได้เหมือนกับพื้นที่อื่นทั่วไปใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ปัญหาสุขภาพอันดับแรกๆที่เจอเลยนะ ก็คือโรคความดันโลหิตสูง
อืม
กับไขมันในเลือดสูง สองโรคนี้มักจะมาเป็นแพ็คคู่เลย ในทางการแพทย์เราจะเรียกว่า comorbidity นะครับ เหมือนเป็นเอ่อโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งที่เราไม่อยากได้
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ
ครับ คือถ้ามีอย่างหนึ่งแล้วอีกอย่างก็มักจะตามมาด้วย ซึ่งอันนี้ก็เป็นภาพรวมของโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ เอ็น ซี ดี ที่เราเห็นกันบ่อยๆ อยู่แล้ว
ฟังดูเหมือนการสำรวจที่ตรงไปตรงมามากเลยนะคะ แล้วอะไรล่ะคะคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ไปเจอเรื่องน่าตกใจแบบนั้นได้
จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือทีมงานเขาไม่ได้ดูแค่เรื่องโรคภัยไข้เจ็บอย่างเดียว แต่เขาดูไปถึงวิถีชีวิตแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ ความเชื่อของคนในชุมชนด้วย
ความเชื่อ
ใช่ครับ เขาสร้างสิ่งที่เรียกว่าปฏิทินชุมชนขึ้นมา เพื่อจะดูว่าในแต่ละช่วงของปีเนี่ยมันมีความเสี่ยงอะไรซ่อนอยู่บ้าง เช่นช่วงปีใหม่ก็จะเสี่ยงอุบัติเหตุ
ค่ะ
แต่พอเป็นช่วงเทศกาลกินเจ กลับกลายเป็นว่าเสี่ยงโรค เอ็น ซี ดี มากขึ้น เพราะว่ากินแป้งกินของมันเยอะ
อ๋อ เป็นแบบนั้นไป
ครับ และพอเขาเริ่มถามลึกลงไปอีก ถึงความรู้รอบตัวด้านสุขภาพนี่แหละครับ ก็เจอเข้ากับแจ็คพอตเลย
เดี๋ยวนะคะ ขอหยุดตรงนี้ก่อน ตัวเลขเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่บอกว่าเชื่อเรื่องการปฐมพยาบาลผิดๆเนี่ย มันสูงจนน่ากลัวเลยนะคะ มันเป็นความเชื่อแบบไหนที่เขาเจอมาแล้วมันอันตรายที่สุดคะ
ภาพจำจากในละครหรือหนังสมัยก่อน แต่ในความเป็นจริงคือมันอันตรายมากๆ อาจจะทำให้ฟันหัก หรือว่าสำลักจนเสียชีวิตได้เลย
นี่คือความเชื่อของคนส่วนใหญ่เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ส่วนน้อยเลย แต่เป็นความเข้าใจของคนเกือบทั้งชุมชนเลย
นอกเหนือจากเรื่องนี้ก็ยังมีความเข้าใจผิดเรื่องพิษสุนัขบ้าอีกกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
พอเจอตัวเลขที่มันน่าตกใจขนาดนี้ แล้วทีมงานเขาทำยังไงต่อล่ะคะ นึกภาพไม่ออกเลยว่าจะเริ่มแก้ปัญหาระดับความเชื่อที่มันฝังรากลึกขนาดนี้ได้ยังไง
เขาก็รู้ทันทีเลยครับว่า อ่านี่แหละคือปัญหาที่เร่งด่วนที่สุด คือต่อให้มีโรงพยาบาลดีแค่ไหน แต่ถ้าการช่วยเหลือเบื้องต้นตรงจุดเกิดเหตุมันผิดพลาด ก็อาจจะสายเกินไป
จริงด้วยค่ะ
เขาเลยสร้างโครงการขึ้นมาใหม่เลย เพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะ โดยใช้นวัตกรรมที่เขาเรียกว่า Health Bridge ครับ
Health Bridge ชื่อเหมือนสะพานเลยนะคะ ในทางปฏิบัติมันคืออะไรคะ คงไม่ใช่แค่การแจกแผ่นพับเฉยๆแน่
ไม่ใช่เลยครับ สะพานในที่นี้ก็คือการเชื่อมความรู้ในตำรา ให้ไปถึงตัวชาวบ้านจริง ๆ เขาจัดเป็นเวิร์กช็อปในชุมชนเลยครับ เอาหุ่นมาให้ลองฝึกทำ ซี พี อาร์ จริง
อ๋อ ให้ลงมือทำเลย
ๆ ใช่ครับ แล้วก็เอาอาสาสมัครในพื้นที่มาเป็นผู้ช่วยสอนด้วย คือเปลี่ยนความรู้ที่อาจจะดูน่าเบื่อ ให้กลายเป็นทักษะช่วยชีวิตที่ทุกคนจับต้องได้ แล้วก็ทำเป็นจริง ๆ เป้าหมายสูงสุดของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่ให้จำได้นะ แต่คือการเปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนความเชื่อผิดๆให้มันถูกต้อง
เป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดมากๆเลยค่ะ แล้วเขาตั้งเป้าความสำเร็จของโครงงานนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
เขาตั้งเป้าไว้ค่อนข้างสูงเลยนะครับ คือคนที่เข้าร่วมอบรมเนี่ยจะต้องผ่านการทดสอบความรู้ความเข้าใจหลังเรียนมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โห สูงเหมือนกันนะคะ
ครับ เพราะนี่มันเป็นเรื่องความเป็นความตาย จะมารู้แบบครึ่งครึ่งๆกลางๆ ไม่ได้เลย
การเจาะลึกครั้งนี้ทำให้เห็นภาพชัดเลยนะคะว่า จากการสำรวจสุขภาพที่ดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดาเนี่ย มันนำไปสู่การค้นพบช่องว่างทางความรู้ที่ถูกมองข้ามไป แต่กลับกลายเป็นเรื่องที่อันตรายที่สุด แล้วก็นำไปสู่การออกแบบวิธีการแก้ปัญหาที่สร้างสรรค์แล้วก็ลงมือทำได้จริงด้วย
ใช่เลยครับ โมเดลนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยว่า การจะสร้างชุมชนที่ปลอดภัยและพึ่งพาตัวเองได้เนี่ย มันไม่ใช่แค่การสร้างตึก หรือว่าซื้ออุปกรณ์การแพทย์แพงๆ แต่ต้องเริ่มจากการเข้าใจคน เข้าใจบริบท และก็ความเชื่อของเขาให้ลึกซึ้งจริง ๆ เพราะนั่นคือหัวใจของความสำเร็จที่ยั่งยืนครับ
ก่อนจะจากกันไปวันนี้มีคำถามทิ้งท้ายให้ไปลองคิดกันต่อนะคะ ความรู้สุขภาพแบบเขาว่ากันว่า ที่เราอาจจะได้ยินหรือบอกต่อกันในชีวิตประจำวัน มีอะไรบ้างที่อาจจะไม่ใช่เรื่องจริง แล้วเราจะตรวจสอบข้อมูลเหล่านั้น เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและคนรอบข้างได้อย่างไรคะ